เรากำลังจะไปน้ำตกตาดกวางสีกันนะคะ กับระยะทางประมาณ สามสิบ กิโล ถามที่พักเขาบอกว่าประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็น่าจะถึงอะ ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า กิโล ถนนก็เริ่มแคบลงนะคะ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะ ระหว่างนี้เราก็จะผ่านหมู่บ้านเป็นระยะระยะนะคะ กิโลนะคะ กิโลก็จะถึงตาดกวางสี ถนนก็ค่อนข้างโอเคนะคะ ถนนแบบนี้ตลอด โอเค ถือว่าโอเคเลยแหละ ว้าว ต้องต้องจอดรถก่อนค่ะเราไปถึงน้ำตกอีกทีนึงนะคะเหมือนคล้ายๆรถ ถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ค่าจอดก็ ห้าพัน กีบ เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปซื้อตั๋วข้างในกันค่ะ ค่าตั๋วเข้าน้ำตกก็คนละ สองหมื่นห้าพัน กีบนะคะ ก็ประมาณ ห้าสิบ บาทนะคะ หน้าตารถเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกรถรางหรือเปล่า รางนะคะ ระยะทาง หนึ่ง กิโลนะคะ นั่งรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ตรงปากทางเข้าน้ำตกก็จะมีร้านค้านะคะ ขายของที่ระลึกเสื้อผ้าหรือว่าร้านอาหารนะคะ ก็มีอยู่หลายร้านเหมือนกันนะคะ พอดีเรามาถึงก็เที่ยงพอดีนะคะ หิวข้าวค่ะ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึงน้ำตกแล้วนะคะ สบายดี กินข้าวก่อนไหมพี่หรือไงเออจะกินแบบส้มตำตรงนั้นนะน้ำอ้อยคั้นสดเนี่ยกินตรงนี้ก่อนนะเนี่ยตรงนี้หิวอ่ะไปขึ้นไปก็จะเป็นน้ำตกนะคะขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ
มื้อนี้เราก็ได้ส้มตำนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่างแล้วก็เฝอนะคะ อยากบอกว่าส้มตำหลวงพระบางนี่อร่อยมากจริงๆนะคะ มีน้องหมามาขอกินด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นน้ำตกเขาหินปูนนะคะ จะเป็น
ดูหมีกันนะ
ชั้นๆนะคะ น้ำใสมากๆ
เกิดมันกระโดดลงมาทำไงเนี่ย เกิดเขากระโดดลงมา
เที่ยวอยู่ทุกคน You fat to you one day him no eat.
ฮัลโหล ฮัลโหล หมีอาย ฮัลโหล
Oh, is head. No head, no head, he has no head.
หมีอาย ส่วนนี้ก็จะเป็น หมีนะคะ เป็นกรงหมี
แพนด้า
ฝั่งนี้มีไหมเห็นไหม ฝั่งนี้จะเห็นไหมเออโน่นเขาอยู่ข้างบนนู่นน่ะ เขาอยู่ข้างบนนู่น
แม่แม่
สวยมาก
ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะ น้ำตกสวยมากๆค่ะ น้ำใสจริงๆ
ห้าพันกีบ
ฮะ
ห้าพัน
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
เอากี่ขวด สอง
ขวดหนึ่งแล้วก็ เปลี่ยนนี่ขวดเท่าไหร่นะ
อันนี้อีก
ขวดอะไร
ขวดละหมื่นแก้วละหมื่นห้า
แก้วแก้ว หมื่นสองได้บอก
ไม่ใช่หมื่นห้า
หมื่นห้าหมื่นสองมาได้บอ
ถ้าเป็นของของพี่มีในรถไม่ใช่เหรอ
ได้ ไหมเดี๋ยวจะขายให้
ไม่มี เอาเอาเอา ไม่จับแล้วขายเลยไม่ต้องจับแน่
ไอ้ โค้กนี่เท่าไหร่โค้ก
หมื่นกีบหมื่นกีบ
ฮะ อีกระป๋องล่ะเบียร์กระป๋องนะ
เป็นอันนี้ ก็หมื่น
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้หมื่นห้า
โคโคนัท มันป๋องใหญ่นะกลัวกินไม่
เรียนอยู่ชั้นไหนละ
ชั้นมหนึ่ง
หมด
มหนึ่งละอืมเรียนที่ไหนลูก
เรียนอยู่เมือง
อืม
กลัวกินไม่หมด
ไกลไหม
ไป
ไกลเยอะ ไปยังไงล่ะ
ให้พ่อไปส่ง
เหรอ
เอาก็แค่นั้นแหละ
อืม เอาอะไรอีกไหมล่ะ
กระป๋องก็กินไม่หมดอ่ะได้โค้กโค้กเป็นขวดมีไหม
ไม่มี
น่ะ
ก็กระป๋องนะ
อันนี้แหละ หมื่นกีบ
มีเป็นสามหมื่น
เป็นเป็นเท่าไหร่
สามหมื่น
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 นี่หมื่นห้า
ขายของด้วยเหรอวะ
ไม่พอ ให้ช่วยขายของอยู่นี่นะแม่ไม่เอาไปละ กินเก่ง ได้ของได้
ได้เวลาเดินทางกลับเจอกันอีกทีในเมืองค่ะ
งามอ่ะ ตอนนี้ อ๋อประมาณห้าโมงเย็นนะคะใกล้ห้าโมงเย็น
ยี่สิบองศาเนี่ย
อากาศหนาวมาก <laughs> เริ่มหนาวมาแล้วนะคะกี่องศานะ
ประมาณยี่สิบ
อากาศเริ่มหนาวมาแล้วค่ะตอนนี้
สิบแปด แปดยี่สิบ
เหมือนอยู่ในหุบเขาเลยค่ะ ตรงนี้เขาจอดกินข้าว ขับรถที่ลาวก็ต้องขับฝั่งขวานะคะเลนขวา มันจะงงนิดๆ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นค่ะเย็นมาแล้ว เหม็นอะไรว่าขี้หมูอ่ะ
ย่านหลักแปด
กำลังได้ที่เลย
แล้วแต่ต่อไปไหม
เอาไว้อุ้มน้อง
ตอนนี้ก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ อาขอตัวพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ
มีหมวกขาย
แล้ว
ถุงนะคะ
เดี๋ยวเราไปเดินตลาดมืดหาอะไรกินกัน
ผ้าถุงสวยนะสวยนะ สีน้ำเงินนี่สวย ผืนละจักบาท สามร้อยห้าสิบ ยังยังไม่เย็บมันวะ อืม อืมอันนี้ก็สวย ถ้าถ้าอันนี้เท่าไหร่ เขาเดินตาม ถ้าถ้าไม่มีหัวมุมเนี่ยคือเดินกลับว่ามัน มันมุมนั้นหรือมุมนี้แล้วมันเขาก็ขายน้อยลง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันที่วังเวียง